สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนยายแหลมหายไปนานเลยนะ มัวแต่ไปทำอย่างอื่นอยู่ <laughs> สวัสดี ชาว YouTube ทั้งหลาย นี่ ยายแหลมพามาเที่ยวสวน สวนเมื่อปีหกสี่จ้ะ สวนนี่สร้างมาเมื่อปีหกสี่ ก็ เนี่ยปลูก พริก ปลูกดาวเรือง ปลูกฝรั่งจ้ะ ฝรั่งหงเป่าซื้อ ไอ้พวกนี้มัน เพิ่งจะได้ ไม่ยังไม่ถึงปีอะจ้ะ เพราะว่าปีแรกที่ปลูกก็ ก็คือปลูกกล้วยไปก่อน แต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะตัดกล้วยทิ้ง เพราะว่าฝรั่งมันเริ่มใหญ่ละ กล้วยนี่ก็ได้สองปีละ อันนั้นเป็น เป็นต้นไอติมจ้ะ นี่เป็นต้นไอติม สั่งเข้ามาแต่ทางเพจ ต้นนี้ใหญ่ไวมาก ต้นนี้ก็ประมาณสั่งเข้ามาต้นยังไม่ถึงไม่ถึงคืบนะ ประมาณสองปีแหละ เพราะว่า สระนี่ขุดเมื่อเดือนมิถุนาเนาะ นี่มันมิถุนาเลยมาตั้งเยอะแล้ว ประมาณสองปีแล้วเนาะ เราก็ปลูกของประมาณสองปีละกล้วยเหมือนกัน ประมาณสองสองปีละ ไม่ใช่ขุดเสร็จปลูกเลยนะ ขุดเสร็จก็อยู่ไปอีกจังเดือนสองเดือนกว่าจะขุดหน่อกล้วยแล้วมาปลูก อยู่อีกนาน แล้วก็เกษตรผสมผสานก็ทำสร้าง อาหารไปเรื่อยจ้ะ นี่ก็พริก วันนี้ก็มาขนฟาง ถมโคลน เพราะว่านาแล้งแล้ว เราก็ ต้องห่มดินจ้ะ ต้องห่มดินด้วย ถ้าอย่างนั้นก็เอาไม่ไหว <laughs> รดน้ำไม่ไหว กระปุกดาวเรืองไปด้วย พริกก็กำลังออกดอกดีกัน อันสระเก่าอันนู้นที่ให้ดูน่ะ ก็ได้เก็บไปเยอะแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงให้ดู มัวแต่ <laughs> ยุ่งยุ่งงาน วันนี้กว่าจะลืมจ้ะ อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ มาฟื้นใหม่เนาะ ฟื้นฟูใหม่ <laughs> นี่คือสวนเกษตรผสมผสานเกษตรทำหา ฝรั่งนี่ก็ได้ ปีนึงอะจ้ะ กำลังออกดอกเพียบ วันนี้ก็มาลดน้ำ ถมโคลนแล้วก็ลดน้ำ นี่ออกลูกแล้ว อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าซื้อ ได้ชิมไปบ้างแล้วแหละ ยังอยู่แต่หาใหม่มาปักนะกำลังเอ็น กำลังออกลูก ออกดอกเยอะเลย ใต้โคนฝรั่งก็ อันนี้เป็นเป็นพริกหยวก เนี่ยเป็นพริกหยวก เป็นหลายๆอย่าง <laughs> นี่ก็เป็นพริก จินดา นี่ก็ต้นมะเขือพวง ที่มันเก่าแล้วเราก็ไม่ได้ตัดทิ้งก็เอามาละมาปลูกขึ้น แต่ก็กินไปเยอะละ ขายไปเยอะแล้วแหละ <laughs> เนี่ยเป็นมะระขี้นก เป็นพริก อันนี้เป็นถั่วพู เกษตรผสมผสานก็ทำหาไป ก็ได้กินนะจ๊ะ ก็ลดรายจ่ายในบ้านในครัวเรือน นี่ก็ได้ห่อละ แต่ว่ายังไม่ได้เอากระดาษมาห่อเดี๋ยวก็เอากระดาษมาห่ออีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูวิวตรงที่ตรงนี้ประมาณสองไร่จ้ะสระ ตรงนี้มันเป็นขอบสระจ้ะ แล้วก็เลยเมื่อก่อนก็ปลูกมะเขือปลูกพริกแหละที่นี่ก็เลยมาคิดว่าอืม มันพืชล้มลุกเนาะ ฝรั่งมันก็อยู่ได้นาน ก็เลยไปเอาฝรั่งมาลง มันก็เพิ่งได้สองปีแหละสระนี่ ก็เริ่มแรกก็ปลูกกล้วยก่อนเลยนำ มะม่วงก็ปลูกนานได้เนี่ย นี่เป็นมะม่วง ปลูกก่อนปีหนึ่ง มะม่วงนี่ประมาณสามปีอะจ้ะ นี่เป็นมะม่วง สามปี อันนี้ก็เป็น ข้างพัก มะระ ต้นมะเขือพวงเก่า แล้วมันก็จะตายแล้วแหละแล้วก็ปลูก ปลูกใหม่ไปละปลูกเพิ่มไปละ อันนี้เป็นมะระสีขาวจ้ะ เนี่ย อันนั้นเป็นร่องน้ำเป็นเหมือง แต่ก็ปลูกแฝกไว้ ไม่ให้มันพัง เป็นเขียวเสวย นี่เป็นถั่วพูจ้ะ ปลูกในสวน ลดรายจ่ายในครัวเรือนพอได้กิน เหลือกินก็ได้ขายส่วนใหญ่จะได้ขายอ่ะจ้ะ นั่นเป็นสวนมะม่วงสวนมะพร้าวฝั่งนู้น แต่สระสระตรงเนี้ย สระตรงเนี้ยสองไร่ครึ่งจ้ะเนี่ยเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยสองไร่ครึ่ง แต่โซนตรงเนี้ย สามไร่จ้ะ ที่สวนมะพร้าว มะม่วงอ่ะสามไร่ พยายามปลูกพืชยืนต้นเพราะเราแก่ทุกวันเนาะ เนี่ย ปลูกมะพร้าวริมฝั่ง มะพร้าวก็พังลงไปเยอะแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ปลูกแฝก แฝกในเพิ่งจะมาปลูกที่หลัง ถ้าใครขุดซ่าอย่าลืมปลูกแฝกเด้อ ขุดซ่าใหม่เขตอีสานน่ะอย่าลืมปลูกแฝกเด้อ หญ้าแฝกอ่ะ ถ้าใครไม่รู้จะไปเอาที่ไหนก็ถามหมอดินประจำหมู่บ้าน เขาจะบอกให้ ตรงนี้เป็นสวนมะม่วง ขอบสระนั่นแหละ แต่เราก็ทำเป็นสวนมะม่วง มะม่วงยังไม่ออกช่อ ใต้ร่มมะม่วงแล้วก็ปลูกกาแฟ นะจ๊ะ มีกาแฟมี หลายๆอย่างมะพร้าว ส้มโอผสมผสานเนาะไม่ได้ปลูกอย่างเดียวมันก็เลยหลายอย่าง มีหลายอย่าง จ้ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเย็นละเดี๋ยวกลับบ้านไปขุนไก่ก่อน <laughs> เดี๋ยวที่นี่ก็จะทำให้ดูเรื่อยๆแหละจะไม่ห่างหายไปไหนอะจ้ะ กลัว เอฟ ซี หายเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นมันไม่ว่างจริงยุ่ง แต่นี่เริ่มอะเริ่มมีเวลาบ้างอะไร คนทำเกษตรก็จะงานเยอะ สวัสดีจ้าแค่นี้ได้จ้า